คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่แนะนำให้รับชม รู้เรื่อง
กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับน้องสำลีอีกเช่นเคยครับผมเออวันนี้อยู่เกมใหม่ครับผมชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้เออชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้นะไม่รอช้าผมมาเข้าเรื่องกันเลยมาเข้าเรื่องกันเลยครับผมเออผมไปลองมาแล้วเมื่อกี้นะผมไปลองมาแล้วนะกับ ของเพื่อนผมนะยุทธของเพื่อนผมนะเออ วันนี้ของมาเล่นยุทธของตัวเองนะผมดูดิว่ามันจะแตกดีหรือเปล่าเออเกมใหม่นะ ยังไงผมยังไงโอ้โหเปิดเกมมาก็ชื่นแล้วเออทำไมยุทธเพื่อนผมมันดีวะ ขอแก้มือละกันขอแก้มือละกันวันนี้ผมเอาทุนมาห้าร้อยนะเออวันนี้ผมมาทุนมาห้าร้อยครับผม อี พี ที่แล้วผมแบบ โคตรอิ่มอ่ะเออ ทุนห้าพันนะเออประมาณทุนทุนประมาณห้าพันใช่ป่ะแตกมาแสนหนึ่งอ่ะโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะบอกเลย ตามมันได้นะ อี พี ที่แล้วนะเออ โบ๊ะไป แม่งไม่มาเลยวะแม่งไม่มาสักดอกเลยเออ หรือว่ามันยังไม่ใช่เวลาของมันวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จับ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  เออยังไงครับผมยังไง ยังไงมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่าผมจังหวะนี้ยังไงจะมาหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหไม่มาเลย เออมาแล้วมาแล้วไม่น่าพูดเลยไม่น่าพูดเลยขอ scatter อีกสองตัว สามหรือสองวะ เกมนี้ไม่มีให้ซื้ออันนั้นด้วยนะเออ เออมาแล้วผมสามตัวนะ scatter สามตัวครับผม อันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะเออว่าเกมใหม่มันเป็นยังไงนะว่ามันดีหรือเปล่าครับผม เออเอาเรื่องครับผมโอ้โหมาแล้วมาแล้ว วางมาอย่างนี้จัดไปผม เฮ้ยเกมใหม่มันจะดีป่ะวะยังไม่เคยลอง นอกจากจะไปลองยุดเพื่อนผมนะเออมันก็แตกดีเหมือนกันนะประมาณทุนประมาณสามร้อยมั้งแตกอยู่ประมาณสามสี่พันอะ เห็นของยุดเพื่อนแตกดีก็เลยมาลองของตัวเองครับผมเออ ยังไงจังหวะนี้โอ้โหคูณหกไปครับผมจังหวะนี้ อะไรจะตามวายมาต้องตามอยู่แล้วโอ้โหไม่ตามอ่ะแม่งเอ้ย เสียดายว่ะ ดูดิว่าวันนี้ทุนห้าร้อยนะจะปั้นเท่าไหร่ครับผม เออจะรอดหรือจะเสีย จะรอดหรือจะเสียเออ โบบาย โบบาย ขอฟรีในฟรีได้เปล่า ยังไงอย่าชื้นอย่าชื้นเออนั่นแหละผมจัดไปวัยรุ่น ก็เอาอยู่เหมือนกันนะ ก็ big win ไปก่อนนะผมเบาๆ big win ไปก่อนยี่สิบเก้าบาท อืมเอาเรื่องครับผมเอาเรื่อง เออสิบไปอะไรตามโอ้ย เอาอยู่เหมือนกันนะจังหวะนี้ เออจังหวะนี้รอบนี้ได้เยอะกว่าเมื่อกี้อีกนะรอบนี้ได้เยอะกว่าเมื่อกี้อีก ก็คูณสิบเจ็ดไปก็เบาๆครับผมเออเอายังมีต่อผมยังมีต่อ คูณสิบแปดไปวัยรุ่น นี่ก็เกมนี้ก็แตกดีเหมือนกันนะเกมนี้ก็แตกดีเหมือนกันครับผม เวลาที่ผมเล่นอยู่นะประมาณ สองทุ่มกว่าครับผมเออสองทุ่มสิบห้าครับผม ยังไง เออคูณสองไปเลยคูณสองไป ยังต่อผมคูณยี่สิบไป คูณสองบ้าแล้วคูณยี่สิบดิเออ ไปมองไอ้ตรงนี้เฉยเลยโอ้ต่อ ต่อ ไม่เป็นไรครับผมคนเรามีผิดพลาดกันได้นะเออ นี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะถือว่าคุ้มอยู่นะ จัดไปครับผม จัดไป รางวัลอะไร to tell or win to tell win ร้อยสิบสามบาท อืมยังเอาอยู่เอาเรื่องเอาเรื่อง แตกโบ๊ะแตกบ้าไป ทุนห้าร้อยกับเกมใหม่ดูดิว่า จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือจะเสียผมเออจะรอดหรือจะเสียไปดูกันเลย อืมดูทรงเหมือนจะรอดครับผมดูทรงเหมือนจะรอดนะ ไม่มีเสียแน่นอน ไม่มีเสียแน่นอนรอดครับผมยังไงก็รอด จัดไป big win ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทเออ อี พี น่าจะเป็น อี พี แรกมั้งที่ผมไม่ตะโกนนะเออแสบคอหมดแล้ว แสบคอหมดแล้วครับผม อือหือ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  ชื้นเลยอย่างนี้ชื้นเลย ชื้นเลย ไปเบสสามดูดิมาหรือเปล่าผม เบสสามรั้งกระดันไปก่อน อ้าวอ้าว เออ จัดไปคูณหนึ่งครับผม สอง อ้าวยังมีรุ้น เอ้ยเห็นแล้วท้อเลยทำไมมันไม่มาวะอ้าวพูดปุ๊บมาปั๊บเลยเออพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับผม เฮ้ยมันยังอยู่ที่เดิมอ่ะทุนอยู่ประมาณอยู่ที่เดิมนะไม่ขยับไม่ขยับเลยไม่ลดไม่เพิ่มนะ ยังอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะเออ หกร้อยก็ไม่ขึ้นสี่ร้อยก็ไม่ลง เออ เอา ขึ้นไหมขึ้นหกร้อยไหมขึ้นหกร้อยแน่นอนขึ้นหกร้อยแน่นอน ยังไงครับผม จัดไปคูณห้าไปแล้วจังหวะนี้เออสวยงาม โปรแกรมตาคูณหกไปจังหวะนี้ยี่สิบเอ็ดบาท ยังไหลไม่หยุดยังไหลไม่หยุดเออ อือหือเกมใหม่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะผมเกมใหม่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ไอ้แม่งไม่ขึ้นไม่ลงเลยวะ เออท้อเลยท้อเลยเออวันนี้เขาท้อเลยเป็นรู้เป็นไรเอาไม่รู้เป็นไรดิเออ โอ้ยพูดผิดอีกแล้ว อี พี นี้พูดผิดอีกแล้วเออลิ้นพันทุก อี พี นะ ลิ้นพันทุก อี พี ครับผม ก็ยังต่อนะเออจังหวะนี้คุณ คุณไป คุณต่อคุณไปคุณต่อคุณไปเออ เอ้ยดอกนี้สวยงามครับผมดอกนี้สวยงามยังไหลไม่หยุดนะผมเออ super mega win ไปครับผมสองร้อยนะเออ จัดไป bet สามสามสิบหมุนนะผมจัดไป bet สามสามสิบหมุน มาเปล่าวะ จะมาหรือไม่มา เออเออต่อครับผมต่อต่อยาวๆเลย เกมใหม่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเออ เฮ้ยทำไมยุทธเพื่อนผมแตกดียังวะ แต่อาจจะเล่นคนละเวลามั่ง ของยุทธเพื่อนผมนี่เล่นประมาณตอนเช้านะของผมนี่ประมาณตอนคืนนะผม เวลาตอนนี้ประมาณ สองทุ่มเกือบจะสองทุ่มครึ่งแล้วเออโบ๊ะบายครับผม ยังไง ยังต่อเออคุณสองไปคุณสามไปโอ้โหพูดผิดอีกแล้วพูดผิดอีกแล้วเออ พูดภาษาเหนือได้ปะวะ ได้ผมแหละได้นะเออแต่ไม่อยากพูดเฉยๆกลัวคนดูไม่เข้าใจนะเออ คนดูบางคนอาจจะแบบฟังภาษาเหนือไม่ออกอย่างนี้นะเอ้ยเอาเรื่องครับผม ขอยาวๆ เออเจ้าดอกนี้จัดไปผมดอกนี้จัดไป จัดไป ก็ยังต่ออยู่ยังต่อยังต่อ ขออีกขออีก เออเออ นั่งไหลไม่หยุดเลยดูดิ อือหือลง super mega มาอีกแล้วผม เออเกมใหม่ก็เอาเรื่องอยู่นะเออเกมใหม่ก็เอาเรื่องอยู่ครับผม ตระตาตาตระตาตาอย่างไง ผมคิดนะถ้าผมได้แบบมากกว่าหนึ่งพันนะผมอาจจะพอเลยเออ นี่ก็ ดึกแล้วข้าวยังไม่ได้กินเลยนะ เอ้ยเอ้ยถ้าได้มากกว่าหนึ่งพันนะผมขอ ขอลาตัวไปก่อนนะเออขอตัวลาไปก่อนเอ้ยพูดผิดอีกแล้วพูดผิดอีกแล้วเออ พูดไว้ล่วงหน้าผมหิวข้าวแล้วนะตอนนี้หิวข้าวแล้วนะเออ ไม่ไม่มาเลยวะ scatter มาบ้างก็ได้นะเออวายมาแล้ว ตัวจ่ายมาเยอะๆเออตัวคุณไม่เน้นขอตัวจ่ายเยอะๆ จัดไปผม big win เจ็ดสิบหกบาท ผมอยู่เอ้ยจังหวะนี้หนึ่งพันแล้วจังหวะนี้หนึ่งพันแล้ว ก็เอาเรื่องอยู่นะเออก็เอาเรื่องอยู่นะ วันนี้ก็ถือว่าได้น้อยอยู่พอสมควรนะผม ก็ไม่เป็นไรก็ อี พี ที่แล้วก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันได้มาตั้งหลักแสนนะ เออโคตรคุ้มมาบอกเลย อี พี ที่แล้วไปตามกันได้ผมนะไปตามกันได้นะ อี พี ที่แล้วนะเออ ยังไงเนี่ยยังไงครับผม เออ เอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกัน เกมใหม่มันชื่ออะไรวะ คนดูคนไหนที่รู้นะอ่าคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมอยากรู้ชื่อเกมใหม่ยัง จนวันนี้ผมยังไม่รู้ชื่อเกมใหม่เลยไม่รู้มันชื่ออะไรนะเออ ขอเรียกเป็นอ่าถังทองนี่หรอถังเงินถังทอง ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ยังต่อผมคูณที่สามจัดไป เออ ดอกนี้ได้เท่าไหร่ครับผม มารุ่นกันรางวัล mega win เอ้ย mega win ดิเออ ก็ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ bet สามเอง bet สามเองก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ไหนก็ได้มาแล้วก็ขอเพิ่ม bet สักหน่อยเออ ก็ยังไม่หยุดนะผม ต่อแน่นอนวายมาอย่างนี้ต่อแน่นอนอ้าวว่าแล้วผม พูดยังไม่ทันขาดคำมาเลย อืม เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเกมใหม่นะถังทองครับผม ถังทองก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเออ ใครที่อยากอ่าอยากให้ผมเล่นเล่นเกมไหนก็เสนอมาได้ครับผมนะเสนอมาได้นะเออผมจะไปลองเล่นให้ดูครับผมจะลองเล่นให้ดูนะ ให้ผมเล่นเกมไหนเวลาไหนก็บอกกันได้ผมนะเออ ไปตามให้ผมไปดูให้นะไปเล่นให้ผมเออทุนเท่าไหร่ว่ากันมาได้ผมนะทุนเท่าไหร่เกมไหนเวลาไหนบอกกันมาได้ครับผมเออใต้คอมเมนต์นะใต้คอมเมนต์นะผม จัดไป ยาวๆดอกนี้ ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่หยุดนะผม ก็ถือว่าคุ้มอยู่ scatter scatter มาหรือเปล่า scatter จะมาหรือเปล่าผม มาได้มานะเออมาได้มาครับผม ยังไง scatter มาหรือเปล่า มาหรือไม่มาไม่มาผม scatter ไม่มาผมเออ จัดไปผมรางวัล super mega win สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะเออถือว่าคุ้มอยู่นะไหนก็ bet สามแล้วเฮ้ย bet สามถือว่าคุ้มครับผมเออ มันจะมี อี พี ไหนบ้างวะที่ผมไม่พูดผิดอ่ะเออลิ้นไม่พันด้วย มันต้องมีสัก อี พี แหละ ในอนาคตอ่ะ ไปล้างกระดานไปก่อนนะผมสามสิบหมุนล้างกระดานไปก่อนนะเออ สิบหมุน bet สามสิบ เอาอีกละพูดยังไม่ทันขาดคำเลย เออ feel มันอาจจะได้มั้งเออ แตกเต็มหน้าไหมจังหวะนี้ จัดไปผมโอ้โห เอาเรื่องครับผมห้าร้อยสิบบาทแล้วยังต่อยังไม่หยุดเห็นปะ เห็นปะตามมันได้นะเออตามมันได้นะ ผมดูทรงแล้วหมดสิบหมุนนี้ผมก็ขอตัวลานะเออขอตัวลานะ ยังไงคุณสิบมาหรือเปล่า คุณสิบต้องมาแหละเออยังต่อผมยาวๆยังต่อยาวๆนะเออ เอาทุนมาประมาณห้าร้อยนะจังหวะนี้สองพันสี่แล้วก็ถือว่าคุ้มอยู่กับเกมใหม่นะหรือว่าถังทอง ถังเงินถังทองนะผมรู้ว่าชื่อเกมอะไรนะขอเรียกเป็นถังเงินถังทองแล้วกันนะผมเออ ดอกนี้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย โอ้โหก็ถือว่าคุ้มครับผมจังหวะนี้ เงินที่ปั้นได้มาทั้งหมดประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย มั้งเห็นไม่ผิดใช่แล้วครับผมผมเห็นไม่ผิดแน่นอน สี่พันหนึ่งร้อย แล้วเอาทุนมาห้าร้อยจังหวะนี้ปั้นได้ สี่พันหนึ่งร้อย แล้วก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับผม เออ ดอกนี้ก็โอ้โหวายมาอย่างนี้ก็สวยดิ มันจ่ายนะเกมใหม่ยังไงก็จ่ายผม ทุกเกมเลยเกมไหนที่เข้ามาใหม่จ่ายตลอด มีรู้หรือเปล่าอยากลุ้น scatter ยัง อยากลุ้น scatter ยัง จะไปผมดอกนี้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ไม่ใช่เจ็ดร้อยนะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะเออ เอ้ยลิ้นมันพันอย่างวะเออ จัดไปผมบายมา เออ พันเจ็ดแล้วพันเจ็ดร้อยแล้ว ดอกนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเออ เอ้ยจะหกพันแล้วจังหวะนี้หกพันจนได้ผมหกพันสอง ถือว่าคุ้มนะ รางวัล super mega ไปครับผมอ่าดอกนี้ได้ประมาณ สองพันหนึ่ง นะเออ คุ้มแน่นอนนะผม กับทุนห้าร้อย ทุนห้าร้อยได้ปั้นอ่าปั้นประมาณ ห้าพัน ห้าพันเท่าไหร่วะ ห้าพันเก้าร้อยมั้งอ่าใช่ กำไรมาประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะเออกับทุนห้าร้อย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะตกคณิตเหมือนกัน เออตีศูนย์คณิตเหมือนกันนะผม บอไป ยังไงครับผมบายมาแล้วอะไรจะตามครับผมโอ้โหดอกนี้สวยแน่นอน ขอคุณยาวๆขอคุณยาวๆเฮ้ย ขอตัวใจยาวๆดิเออโอ้โห ก่อนจะลาก็พูดผิดไปอีกแล้วเออลิ้นพันไปอีกแล้ว ช่องไหนที่ลิ้นไม่พันนะไม่ใช่พี่สำลีแน่นอนนะผมไม่ใช่น้องสำลีแน่นอนเออต้องเป็นแบบช่องที่แบบพูดแล้วผิดพูดแล้วลิ้นพันอย่างงี้นะเออยังไงก็น้องสำลีแน่นอนนะเออ บางครั้งพูดกับตัวเองยังงงเลยเออว่ากูพูดอะไรไปบ้างวะเออ คนดูจะขนาดไหนงงกับตัวเองแล้วคนดูจะงงขนาดไหนวะ จัดไปผมดอกนี้ เออ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเอออ่าได้หมดหมุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมกับเกมใหม่นะ อืมเอาทุนมาห้าร้อยผมจังหวะนี้ปั้นได้มา หกพันห้าร้อย แล้วก็ถือว่าคุ้มมากถือว่าคุ้มกันมากเลยทีเดียวนะเออ พูดบ้าอะไรอีกนะโอ้โห ก็กำไรประมาณ หกพัน นะผมเออ หกพันสามบาทนะ อ่าวันนี้น้องสำลีขอพอแค่นี้ก่อนนะเออขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายจุ๊บๆ